อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ายินดีต้อนรับนะครับ เชิญครับ
โอ้
อ่ะเดี๋ยวสักครู่นะฮะ
เออ ค่ะ
<coughs> อืม
อ่า
เอ้ย
ยกขึ้นมาเหมือนจะให้ทัก ต้องทักใช่ไหมฮะ
ครับผม
อุ้ยไปแล้วนี่ขนมอะไรฮะ
อ่ะ
ฮะ
ขนมเสียงดังไงครับ
ว้ายอะไรกันสนุกเสียงดัง
ขนมปัง
เออชอบสนุกสนาน
เอ่อทำงานนี่เวลาทานข้าวนะครับ
เอออารมณ์ดีนะเนี่ย
ครับผม เอ่อวันนี้มีเรื่องอะไรครับ
อ่ามีปัญหามาถามฮะ
อ่าปัญหาอะไรครับ
อะไรเอ่ยตัวเล็กกับตัวใหญ่อยู่
อ้าวไม่ใช่ครับหมายถึงว่าจะมาแจ้งเรื่องอะไรครับ
อ๋อ คือ มีปัญหามาปรึกษาจริงๆค่ะคุณขา
อืม
คือมีเรื่องเกี่ยวกับชื่อเจ้าบ้างฮะ
อืม
มันเคลียร์ไม่ลงตัว
มันเรื่องราวเป็นยังไงล่ะครับเนี่ย
เรื่องมันคืออย่างนี้ค่ะ
อ่ะบ้านหลังนี้เป็นบ้านของใครครับ
เป็นบ้านของอาอากง
อื
อากงอีสร้างไว้อีอีทำงานสร้างไว้คือเรื่องมันเศร้าอะ
ม ครับ อืม
มันก็ตั้งแต่สมัยก่อนแล้วก่อนที่ว่าอากงกับอาม่ายังอยู่ที่เมืองจีนแผ่นดินใหญ่ตอนนั้นืก็มาหากินก็ไม่ได้
อืม อ ม
โอ้ยนะนะโอ้ยสวยไว้นะ
เอ่อ
โอ้ยโอ้ย
อืม
อย่างนี้นะ
อ๋อ เออที่คุณพูดมาเนี่ยมันก็มีเหตุผลนะ อืม
เออ
คุณพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้
เอาเอาไม่รู้เรื่องเหรอฮะ
โอ้เอาใหม่ตั้งแต่แรกเลยครับ
อ่า
โอ
เออ้
ให้มันรู้เรื่องหน่อย
อ่ารู้เรื่องนะ
เอาช้า
คือ อาก
ๆคุณครับเขตปิดสี่โมงนะฮะ
ง ค่ะ
เร็วกว่านี้หน่อยครับ
อ๋อเร็วกว่านี้นะฮะ
ครับ
ก็คืออากงกับอาม่ากันแต่ผมก็อยู่กันว่าอยู่ด้วยกันก็ถูกว่าจะไปทำงานหากินว่าทำมาหากินทำเงินมา
ผมไม่ได้หมายถึงว่าเร็วอย่างนี้โอ้โหคุณนี่มันซื่อจริงๆเลย
เอา มาถึงยังไงล่ะ
พูดให้มันเป็นจังหวะจะโคนนะครับ
ว่า ฮะ เจ้าจังหวะจริงๆเหรอฮะ มันคงเหมือนมีของเร่งไปแล้วฮะ
แหมก็ล้อเล่นนะครับ นี่คุณครับอย่านอกเรื่องมากสิครับถ้าเกิดว่านอกเรื่องเงี้ยผมเรียกคิวต่อไปนะฮะ
อืม
เจ๊ธงธงก็รออยู่ฮะ
อ๋อ ตรงตรง
อ่ะเข้าเรื่องเข้าเรื่องเลยเข้าเรื่องเลยฮะ
มึงมึง คืออย่างนี้ฮะคือบ้านที่อ้วอยู่ตรงเนี้ยตอนนี้อยู่กับอาม่า
ครับ อืมอืม
แต่กล่องหน้านี้เนี่ยมันเป็นชื่ออากงกับอาม่าอีสร้างด้วยกันอย่างที่บอกลกเรือสำเภามา
ครับ อืม อ่าอ่า
ก็เก็บหอมรอมริบ
อืม
อากงเป็นคนทำงานอาม่าก็เป็นคนเก็บเงินจนสืร้างเนื้อสร้างตัวสร้างบ้านหลังนี้ได้
ครับ อ ม ครับ
ตรงเนี้ยอย่าหาว่าคุย
อืม
ตากงอ้วนอย่างตากงใหญ่มีเงินมีทอง
อืม
เห็นงาตาอ้วนอย่างนี้นะ
ครับ
โลกเมย์ไม่เคยได้นั่ง
รวยแล้วสิ
หงตลอดทาง ขึ้นรถเมล์ฟรีโค้งตั้งแต่ครึ่งยังลงเลย
โอ้นี่ขี้เหนียวนะเนี่ย
จะได้รวยไง
อ่าครับครับครับ
ฮะแหละแต่ตอนนี้อากงอีไม่อยู่แล้ว
อ่ะ อ๋อแล้วครับ
เจ้าของบ้านก็เลยเป็นอาม่า
อืม
แต่ว่าเนี่ยอยู่กับอาม่ามาตั้งแต่เด็กคอยปรุงมีบักพักดีอาม่า
ครับ อืมฮึ
อาม่าอีเคยบอกนะบอกว่าบ้านหลังนี้นะถ้าเป็นไงนะก็จะยกให้อัว
อืม อ
แล้วเมื่อวานเนี่ยสิ
ืม ทำไมฮะ
ว่าก็เจ็บใจก็อยากถามให้มั่งใจก็เลยไปถามอาม่าอาม่าบ้านหลังเนี้ยจะยกให้ใครพออาม่าตอบเท่านั้นแหละ
อ่ะ อืม
หัวแทบใจสลาย
อาม่าเขาว่าไงล่ะครับ
อีบอกให้ลือ
อืม
รู้สิบ้านเนี้ยอากงอุตส่าห์สร้างไว้เป็นมรดกให้ลูกให้หลาน อาม่าให้ลือทำไมทำไมไม่ยกให้อัว
อืม โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวฮะเข้าใจผิดว่าครับเนี่ย ก็ให้ลื้อถูกแล้วครับ
ไอ้ลือมันจะถูกได้ยังไงล่ะก็บอกว่ามันเป็นมรดกทำไมไม่ให้ลูกให้หลังอยู่ให้อัวเนี่ยคงเป็นหลังคงเดียวเนี่ยฮะทำไมไม่ให้อัว
อ่ะ เดี๋ยวฮะ
อัวจะได้ให้คนอื่นอยู่ด้วย
ไม่ใช่ครับไม่ได้ลื้อแบบนั้น
ฮะ
หมายถึงให้ลื้อให้ลื้อ
ให้ลือก็นั่นน่ะสิทำไมต้องให้ลือ ให้ลือมามาทำไมต้องให้ลือทิ้งไปทำไมไม่เข้าใจ
ไม่ไม่ใช่ละฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจะงงกันไปใหญ่ฮะหมายถึงว่าเรียกเรียกตัวเองอ่ะ
ฮะ
เออเข้าใจไหมอย่าอธิบายให้ฟัง
ฮะ
อย่างคนจีนเขาเรียกตัวเองเงี้ยอัว
อ่ะ ว่า
อัว
อ่ะ
อย่างเงี้ยเขาเรียกลื้อ
เรือ
เออ ยกให้ลื้อ
อย่างเงี้ยฮะเรือ
เออยกให้ลื้อ
อ่ะแล้วอ้วไปไหนอ่ะ
อัว เนี่ยอัวเนี่ยลื้อ
แล้วทำไมอ้วไปอยู่กับเรือ
เอางี้ง่ายๆถ้าเป็นคนไทยเรียกว่าฉันกับแก
ให้
ให้แกฉันยกให้แก
อามามันเลยพูดให้แก
เออ
อามาบอกให้หรือให้หรือ
เออเอางี้ดีกว่า
พ่อ
ถ้าเกิดมันงงมากๆคุณย้ายออกไปดีกว่าครับ
นี่แหละ ปัญหาที่อ้วจะมาวันนี้
อ่ะ
ก็คือจะมาแจ้งย้ายนี่แหละ
อ่าโอเคครับ
เพราะอาม่าบอกให้หรือมันก็อยู่ไม่ไล่อ่ะ
อืม
ก็เลยต้องมาแจ้งย้ายค่ะ
อ่าแจ้งย้ายนะฮะ
ฮ่าฮ่า
อืมโอเค อ่าย้ายกี่คนครับ
ย้ายห้าคงอ่ะ
ห้าคนเลยเหรอ
ห้าคงอ่ะ
อืมหมดเลยนะเนี่ย
หมกบ้างเลยอยู่ไม่ได้นะอาม่าให้ลือจะอยู่ไหนล่ะฮะ
นะฮะ อ๋อครับครับครับจะไปอยู่ไหนนะครับเนี่ย
เอาไปอยู่ต่างจังหวัดฮะ
อืมนะฮะ
ต่างจังหวัด
อ่ามีชื่ออะไรบ้างครับ
เออมีอาจิม
อือฮึ
แซ่เกีย
ครับผม
ว แล้วก็มีอาเจม
ฮะ
แซ่เกียว
ครับ
อาจุม
อืม
แซ่เกีย
ครับผม
ว แล้วก็อาจิม
อืม
แซ่เกียว
อืมครับ
แล้วมีน้องชายอาจิมด้วยนะฮะ
ชื่ออะไรฮะ
อ่าก็มันเพิ่งเกิดยังไม่ตั้งชื่อฮะแต่แซ่เกียว
อ่าโอเคครับคือทั้งบ้านนะนะฮะ
ฮะแซ่เกียวหมกเลยฮะ
โอเคเรียบร้อยฮะเดี๋ยวผมเดินเรื่องให้นะฮะ
อ่าย้ายเสร็จยังฮะ
เอ่อ
หมายถึงว่าต้องใช้เวลานานไหมฮะที่จะย้ายเนี่ย
อ๋อนี่ก็เสร็จแล้วครับเดี๋ยวคุณไปทางโต๊ะการเงินตรงนั้นนะฮะ
ฮะ
ก็เสร็จแล้วครับ
เอาละฮะ เสร็จแล้วเหรอฮะ
ครับ
แป๊บเดียวเสร็จไม่เหมือนเจ้านะก่อนหน้านี้นะมันบอกสามวันสี่วันนะ
อืม
อันนี้เร็วดีเร็วดี
ครับผม
เร็วดีเอาแล้ว ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ฮะ
อืมน่าจะแบบไม่เกินสองร้อยหรอกครับ
ไม่เกินสองร้อย
ครับ
จ้า ไอ้เจ้าที่แล้วนี่มึงบอกเจ็ดแปดพัง
อืม
ดีนะมังกงที่เอาฉลักมาที่นี่ก่อน <laughs> โชคดีฮะ
<laughs> ครับครับ
โชคดีฮะ
เรียบร้อยนะฮะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมฮะ
มีฮะ
ฮะ
มีฮะก็จะแย่งจะย้ายบ้างนี่ก็คืออยากอยากได้เพิ่มฮะ
อะไรฮะ
ก็อยากได้รถสิบล้อ
อืม
รถสิบล้อหนึ่งครั้ง
ฮะ
แล้วก็คงคงของยายนะฮะ
อะ
ยี่สิบคงทีเดียวให้จบเลยฮะ
อะ
แล้วก็มีกล่องด้วยกล่องกระดาษของที่บ้างเยอะฮะมรดกอากงทิ้งไว้ให้เยอะเลยเอามาเยอะๆเลยจะได้ทีเดียวจบ <laughs> เอาไม่มีจะย้ายได้ยังไงฮะ
อ่ะเดี๋ยวฮะเราไม่มีนะครับ อันนี้แจ้งย้ายชื่อนะฮะ
ฮะ
ไม่ได้แจ้งย้ายบ้านครับ
ว่าไม่ได้ย้ายชื่อ
อ่ะ
ว่าย้ายบ้าน
อ๋อคุณเข้าใจผิดแล้วล่ะครับ
ฮะ
ถ้าเกิดคุณจะติดต่อคนขนเนี่ยย้ายบ้านเนี่ยนู่นเลยครับหน้าเขตเรานู่นเลยครับ
อ๋อ
นู่นรถหกล้อสิบล้อที่มีป้ายแดงๆเขียนรับอ่ารับจ้างทั่วไปนะครับ
ข้างหน้านู้น
ครับ
ไม่ใช่ตรงนี้
ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะอาคุง หมายถึงว่า อัวมาที่นี่เนี่ยนะ
ครับ
คือไม่มีรถสิบล้อ
ไม่มี
ไม่มีคนของย้าย
ไม่มีครับ
ไม่มีกล่องเอาไว้ใส่ของ
ไม่มีครับ
แล้วก็ย้ายบ้างไม่ได้
ไม่ได้ครับ
แจ้งย้ายชื่ออย่างเดียว
ถูกต้อง
ไล่ประโยคจริงๆคุยกับลือนี่เสียเวลาที่สุด เดี๋ยวกลับไปคุยกับอาม่าดีกว่าว่าสรุปอาม่าเนี่ยจะให้ลือหรือให้ว่า
ยังไงของเขาวะนะ เออ